ชุกนะครับ เราพาทุกทุกๆท่านนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ สวนอินทผลัมซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองสะเดาอำเภอสามชุกนะครับ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์อินทผลัมที่เอ่อมีความหวานนะครับ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลย ทั้งยังเอ่อจำหน่ายผ่านเพจออนไลน์ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกันในสวนนะครับเอ่อเจ้าของสวนรออยู่แล้ว ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ ท่านเกษตรอำเภอรออยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะครับ อันนี้หนูหนูแนะนำตัวหน่อย อันนี้เจ้าของสวนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ
ชื่อสวนอะไรเอ่ยโชค
ชื่ออ่าสวนชื่อสวนอินทผลัมโชคดำริการเกษตรนะคะ
อ่า ตอนนี้มีพื้นที่กี่ไร่อะครับ
ตอนนี้พื้นที่สามสิบสี่ไร่
สามสิบสี่ไร่ เป็นสายพันธุ์ไหน
ส่วนใหญ่จะเป็นบาฮีเพาะเนื้อเยื่อค่ะ
อ๋อครับแล้ว
เนี่ยลูกนี้นะสีเหลืองเหลืองๆเนี่ยนะ
อ่า
ใช่ค่ะ
บาฮี
อ่า ในส่วนของอินทผลัมตรงนี้ ปีหนึ่งเราผลิตแค่ครั้งเดียว
ปีหนึ่งออกผลผลิตหนึ่งครั้งค่ะ
หนึ่งครั้งใช่ไหมครับในเรื่องของการตลาดเราจำหน่ายในช่องทางไหนบ้าง
ใช่ค่ะ การตลาดเราจำหน่ายอ่าทางออนไลน์ แล้วก็มีพ่อค้าคนกลาง หรือแม่ค้ามารับ
มารับซื้อ
เจอความหอม
ซื้อที่สวน
อ๋อ
แล้วก็จะวางจำหน่ายหน้าสวนด้วยในราคาที่ย่อมเยา
เริ่มเริ่มได้
อ่า
ค่ะ
ครับ และได้ทราบว่าเรามีเรามีต้นพันธุ์ด้วย
ใช
ใช่ไหมครั่บ ผลิตสายพันธุ์ต้นพันธุ์ต่าง ๆ มาจำหน่ายด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ ช่อหนึ่งนี่ประมาณกี่โลได้คะเนี่ย
อ่าช่อนี้ประมาณห้าโล
โอ้ประมาณห้าโลเนาะโอ้หนึ่งต้นนี่ก็ได้สักประมาณห้าหกช่อเลยเหมือนกันนะ
ห้าโลหกโล แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ต้น ถ้าเอ่อถ้าต้นที่โตขึ้นสูงขึ้นจันทร์ก็จะเยอะขึ้น
อืม อืมอย่างต้นนี้ ต้นนี้ก็จะเหมือนจะช่อเยอะเนาะ
ประมาณเจ็ดเจ็ดแปดโล
อืมเจ็ดเจ็ดแปดโล
เออเจ็ดแปดโลแล้วก็มีประมาณสักเอ่อประมาณเกือบสิบจันทร์นะคะ
ต้นนี้กี่ปีครับ
ต้นนี้ประมาณหกเจ็ดปีแล้วค่ะ
หกถึงเจ็ดปีนะครับ ดูผลผลิตค่อนข้างสมบูรณ์และลูกสุกด้วยนะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์เกรดเอของของสวนเลย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใครสนใจมีเบอร์ติดต่อไหมคะ ที่สวนนี้
มีค่ะเอ่อเบอร์ติดต่อนะคะ
เบอร์อะไรคะ
ของของขวัญเองก็คือศูนย์เก้าสองหกเก้าหกสองสี่ห้าหนึ่งค่ะ ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ
พี่ถามอีกหน่อยในเรื่องของการดูแลรักษา มันมีศัตรูพืชตัวไหนที่ที่ เอ่อสร้างความเสียหายไหม
เอ่ออินทผลัมเป็นพืชตระกูลปาล์ม
ที่เราต้องคอย อ่า อ่า
จะมีด้วง มีเพลี้ย
อืม
อะไรเงี้ยเพลี้ยก็จะกินใบ
อ่า
ด้วงก็จะกินลำต้น
อ่า
ก็จะดูแลยากนิดนึง
ยากนิดหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่ารับประกันได้ว่าสินค้าของสวนนี้ปลอดสารพิษแน่นอนปลอดสารเคมีแน่นอน
ใช่ ปลอดสารค่ะ
อ่านะครับ
เพราะว่าเราใช้เกษตรอินทรีย์เป็นน้ำหมัก
อ่า
ค่ะ
รวมถึงเห็นมีผลิตปุ๋ยอินทรีย์ด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
นี่ต้นนี้เนี่ยหกปีเนี่ยสิบเอ็ดช่อเนี่ย
สิบเอ็ดช่อ
ประมาณช่อละแปดเก้าโลนี่เนี่ยโอ้โห
อ่า เฉลี่ยแล้วต้นหนึ่งทำรายได้ให้ประมาณ
บ้านเลยทำเป็นมือคุย
อ่าต้นหนึ่งทำรายได้ได้ประมาณ
ต่อต้น
มันแล้วแต่ปีอะค่ะว่าเอ่อราคาต่อแต่ละปีอะ
เออ ราคาปีนี้
ราคาปีนี้ คือราคาปีเนี้ยของที่สวนเนี้ย จะบอกได้ว่าจะถูกกว่าสวนอื่น
ถูก อืม
เพราะว่าเราเราเราอยากให้แบบทุกคนได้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 ทานกัน แล้วก็ด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจำหน่ายในราคาที่ย่อมเยา ถ้าหน้าสวนก็จะราคาเริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบแบบนี้ค่ะ ก็ถ้าอันนี้ประมาณจันละจันละ ตีว่าประมาณจันละเจ็ดโล
เจ็ดโล
เจ็ดโลเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบโลก็คูณไปคูณสองร้อยนั่นแหละค่ะ ก็จะได้ต้นละเท่านั้น
เนี่ยสรุป
แล้วมีมีสายพันธุ์นี้ และมีสีแดงไหมครับ สีแดง
สีแดงทางสวนของสวนเราจะเป็นเพาะเมล็ดค่ะ
อ๋อเพราะเมล็ด
เพาะเมล็ดแต่ว่าจะเป็นเพาะเมล็ดไกลดี แต่เขายังมีความฝาดอยู่
อ่า
อ่า ต้องคนที่แบบว่ารักษาสุขภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะนิยมทานกัน แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วเขาจะนิยมบาฮีมากกว่า เพราะว่าอันนี้เขาจะหวานกรอบไม่ติดปาก
รสชาติหวานกรอบ
แต่ถ้าจะให้ช่วยลดน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และ
เรื่องเบาหวานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะกินติดปาก
อันนี้ สีแดงอย่างเนี้ยต้นเนี้ย มันมีอยู่สองหน่ออย่างเงี้ย เราสามารถแยกหน่อได้ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลย
ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
โดยปกติ
แยกหน่อก็ได้
อ๋อแยกแยกหน่อนี้ขนาดนี้มันแยกได้ไหมคะเนี่ยโตแล้วเนาะ
โตแล้ว ถามว่าแยกได้ไหม แยกได้แต่โอกาสตายก็มี
อืม
ถ้าแยกก็ควรแยกตั้งแต่เด็กๆ
ตั้งแต่เด็กๆอืมเนาะ